What's up YouTube สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่ PCTrades นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิป Trade Recap ของวันพฤหัสที่ 16 ตุลาคมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้เข้าเทรดไป 1 ไม้แล้วก็ SL 1 ไม้นะฮะแพ้ 2 วันติดแล้วนะครับ ซึ่งผมเพิ่งมาเห็นว่าตอนที่ผมพูดว่าผมยังไม่แพ้เลยสัปดาห์นี้หลังจากนั้นผมแพ้มา 2 ไม้นะฮะเมื่อวานแพ้ 1 นะครับ แล้วก็วันนี้แพ้ 1วันหลังผมจะไม่พูดแล้วครับอ่ะเราเล่นนะฮะก็วันนี้ผมก็จะมา recap ไม้นี้ทุกคนดูนะ ซึ่งผมก็หลังจากโดน SL เนี่ยผมก็ได้กลับไปทำอะไรเล่นเกมนู่นนี่นั่นทำงานตัดต่อนะครับ แต่พอกลับมาดูตอนนี้ราคาก็มันวกกลับมาที่จุดที่อยู่ในโซนกำไรแล้วนะฮะซึ่งภาพมันคล้ายๆเมื่อวานเลยที่แบบขึ้นไปกวาด SL ปุ๊บแล้วก็กลับตัวกลับมานะครับ ไม่เป็นไรเนาะมา recap กันว่าทำไมผมถึงเข้าไม้นี้นะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับ มาดูในส่วนของ bias ในวันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอมา session นะครับ โอเค ก่อนเปิดตลาดนะครับ ก่อนเปิดตลาดก็จะมีเป็น previous day high previous day high London session low Asia session low นะครับ แล้วก็ Asia session high และ London session high ได้ถูกเคลียร์ไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะเกิดการในช่วง market open นะครับ Asia session high ถูกเคลียร์ไปในช่วง London ส่วน London session high ถูกเคลียร์ไปในช่วง pre market นะครับอ่ะซึ่งในภาพของ S&P 500 นะครับ S&P 500 เนี่ยนะครับ ภาพจะแตกต่างจากฝั่ง NASDAQ นิดนึงโทษครับลืมมามี previous day low นะอ่ะภาพจะแตกต่างจากNASDAQ นะครับอ่ะมี previous day high นะครับ London session high ที่ถูกเคลียร์ไปแล้วในช่วง pre market เช่นกันนะครับ แล้วก็ London session low Asia session low ที่ยังไม่ถูกเคลียร์ในช่วง pre market นะครับ แล้วก็ previous day low ปุ๊บ ทีนี้ ภาพที่มันแตกต่างกันก็คือ ผมรอให้ราคาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยรอให้ราคาเนี่ยมันวิ่งในช่วงตอนเปิดตลาด แต่สิ่งที่ผม bias ไว้นะครับ คือผมเล็งไว้ว่าถ้าราคาเนี่ยมันมาเคลียร์ previous day high ใน NASDAQ ได้เนี่ยนะครับ ในช่วง market open นะ ก็คือผมก็จะไปดูใน S&P 500 นะครับ ทีเนี้ยคือภาพที่มันให้มานะครับ ที่มันเป็นการ confirm ว่าราคามีโอกาสที่จะเกิดภาพที่ราคาเนี่ยขึ้นไปเคลียร์ previous day high และเป็นการ reversal ลงกลับมานะครับ นั่นก็คือ มันได้ทำการสร้าง bearish SMT divergence กับ S&P 500 ใน high time frame เพราะว่าใน high time frame ของ S&P 500 เนี่ย ราคาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาเคลียร์ previous day high เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น bearish SMT divergence นะครับอ่ะ ทีเนี้ยคือถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาเคลียร์ previous day high ได้ แล้วเกิด SMT divergence เป็น bearish SMT ใช่ปะราคาเนี่ยมันก็ make sense มากที่จะลงมาเคลียร์นะครับ London Session Low และ Asia Session Low นะครับ และเห็นไหมครับ พอเราดูที่ time frame 15 นาทีเนี่ยมันเป็นบริเวณของ low resistance liquidity นะครับนะ low resistance liquidity ที่รวมตัวกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นภาพที่ผมมองว่าถ้าเกิดว่ามัน manipulation ในฝั่ง buy side ได้ในฝั่ง sell side เนี่ยน่าจะถูกลงมาเคลียร์ เพราะฉะนั้นผมก็จะเทรดลงมาหานะครับ และอีกอย่างก็คือมัน confirm ใน high time frame นะฮะซึ่งพอเปิดตลาดมาปุ๊บนะครับ ผมก็รอให้ราคาเนี่ย มันได้ขึ้นไปเคลียร์ previous day high จริงๆ แล้วเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยมันได้ขึ้นไปเคลียร์ equal high แต่ผมมองว่าราคาเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปเคลียร์ previous day high อย่างแน่นอนครับ และถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมี equal low ใน time frame 1นาทีด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็น equal low นะครับ ตรงนี้ก็เป็น equal low เห็นปะ ดออนฝั่ง sell side เนี่ยคือมันแข็งแรงมากๆ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปเคลียร์ previous day high ได้ครับ ผมจะเทรดลงมา แล้วในช่วงแท่งตอน9โมง45ใกล้ๆ macro เนี่ย ราคาเนี่ยมันก็ได้ขึ้นไปเคลียร์ previous day high แล้วมันก็ทำเป็น bearish SMT divergence ใน high time frame กับ S&P 500 ใช่ไหมครับ เพราะว่า S&P 500 มันไม่ได้ขึ้นไปเคลียร์ previous day high ปุ๊บซึ่งหมายความว่าคือภาพต่อไปที่ผมมองเนี่ยนะครับ นั่นก็คือในช่วง macro เนี่ย มันคือการส่งต่อราคาลงไปหาฝั่ง sell side หลังจากที่มันขึ้นมาเคลียร์ฝั่ง buy side ได้ ซึ่งมันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะมากๆนะครับ มันเป็นเวลาที่เหมาะมากๆก็คือผมก็หา setup นะครับ หาหน้าเทรดเล่นจากตรงนี้แหละ ซึ่งพอมันเคลียร์previous day high ได้ มันได้ทำการสร้าง inversion นะครับ และตอนที่มันเคลียร์ลงมาเนี่ย มันเป็นแท่งที่bearish ลงมาแบบว่าแข็งแรงมากๆนะ เห็นไหมว่ามันเป็นการสร้าง fair value gap นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย มันได้ทำการ inversion กับ first presentation FVG นะครับ ก็คือ FVG แรกที่ถูกสร้างมาหลังเปิดตลาดปะแท่ง9โมง49เนี่ย มันคือแท่งที่เป็นการ inversion กับ FVG ตรงนี้นะครับ แล้วมันอีก1นาทีเนี่ย มันก็จะเป็นช่วง macro ผมก็เลยเข้าไปที่ตรงนี้ไม้หนึ่งนะครับ target ไปที่ London Session Low เอ้ย โทษครับ Asia Session Low อ่ะ ทีนี้ผมแบ่งไม้นะ ผมแบ่งไม้นะครับ ผมแบ่งไม้ ซึ่งผมแบ่งไป 2 ไม้นะครับ ไม้แรกเนี่ยก็คือ 0.25%เข้าที่ inversion ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมมองว่าอีกไม้หนึ่งเนี่ย ราคาเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะไป rebalance ที่ FVG แต่ทำไมผมถึงแบ่ง 2 ไม้นะเพราะว่าคือมันก็มีโอกาสที่มันจะ inversion แล้วลงต่อเลย เพราะว่าตอนที่มัน bearish ลงมาเนี่ยนะครับ หลังจากที่ขึ้นไปเคลียร์เนี่ย มันลงมาได้แข็งแรงมากแล้วในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือตอนที่มันเกิด inversion ปุ๊บบางทีมันจะไปเลย โดยที่ไม่ได้มา retest ที่ fair value gap นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยราคาก็ได้มา rebalance ที่ FVG ตรงนี้นะครับ แล้วเห็นไหมครับว่ามันมีแท่ง reaction ซึ่งผมไม่ได้ pending ไว้นะ มันมีแท่ง reaction จากแท่งนี้นะครับ แล้วก็ rejection จาก FVG ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้เข้าตรงนี้อีกไม้หนึ่งนะปึ๊บ ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ผมก็ได้ใช้ความเสี่ยงหมดแล้วนะครับ 0.5% เนาะข้างบนเนี่ยได้จุดเข้าที่ดีกว่าส่วนข้างล่างเนี่ยจุดเข้าก็อาจจะแย่นิดนึงนะ แต่วันนี้ price action คือผมไม่ได้จะโทษราคานะ แต่ว่า price action วันนี้คือ เห็นไหมว่ามันเกิดการ consolidation แบบ oh my god price action ค่อนข้างที่จะแย่มากนะครับวันนี้ หลังจากที่แบบว่าขนาดไป retest rebalance ที่ FVG แล้วเนี่ย อย่างน้อยๆ มันก็ต้องมีการ expansion ลงมา แต่ว่าวันนี้คือมัน console ปุ๊บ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 นะครับ ซึ่งไอที่เข้า FVG เมื่อกี้ผมก็ target ไปที่ลอนดอนเอเชียโทษครับ Asia Session Low เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง RR ของ 2 ไม้เนี้มันจะต่างกัน ไม้แรกมันจะได้ 2.34 ไม้ที่ 2 มันจะได้ 3.12 นะครับ แต่ทีเนี้ยผมมีข้อผิดพลาดนิดนึง ผมได้ทำข้อผิดพลาดไว้นะฮะ ซึ่งตอนที่ราคามันลงมาเห็นไหมฮะ ในช่วงที่ราคามันถูกเทรดลงมา ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงมันได้มีFVG นะครับ bearish เอ้ยโทษครับ bullish FVG แต่คือผมมองว่า อย่างยังไงเนี่ยก็คือแบบ draw on ฝั่ง sell side เนี่ยมันได้แข็งแรงมากจริงๆ อย่างน้อยเนี่ยคือ FVG เนี่ยผมมองว่าเอาไม่อยู่ แต่ว่าแผนของผมก็คือไอ้ไม้เนี่ยไม้ inversion ตรงนี้นะครับ เป็นไม้ที่ผมได้จุดเข้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยดีเลย ผมก็เลยวางแผนว่าแบบโอเค ไม้เนี้ยยอม TP ตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็คือแบบเรียกได้ว่าเป็นจุด break even ไปเลยก็ได้ว่าได้นะครับ แต่ข้อผิดพลาดที่ผมทำนั่นก็คือ ตอนที่ผมปิดออเดอร์เทรดแล้วเกิดเนี่ย ผมไม่ได้ปิดออเดอร์ที่เข้าที่ inversion ตรงนี้ไปผมไปปิดออเดอร์ที่เข้าด้วย FVG ตรงนี้ที่มันได้จุดที่ดีกว่า นั่นแหละครับ เป็นข้อผิดพลาดนะฮะ ซึ่ง หมายความว่าไม้เนี้ยก็คือได้กำไรไปนิดหน่อยนะครับ ไม้ที่เข้าที่ fair value gap ในส่วนไม้ที่เข้าด้วย inversion เนี่ยก็คือ ผมก็ปล่อย run ต่อนะครับ แล้วก็โดน SL นะอ่ะก็คือเหมือนราคาเนี่ยมันวันนี้มันเกิดการแบบว่ากวาดสภาพคล่องเป็นจำนวนมากนะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดมันกวาด previous day high แล้วเนี่ย มันได้ทำการลงมากวาดอะไรฮะกวาดฝั่ง sell side liquidity นะครับ ตรงนี้เนาะเห็นไหม แล้วก็ลงมากวาดตรงนี้นะครับปึ๊บอ่ะแล้วก็ถูกเทรดขึ้นไปหา buy side ตรงนี้นะครับ ซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนมากที่มันเป็นการโทษครับ มันเป็นการ โอ้ยโทษ <laughs> accumulation แล้วก็ manipulation นะครับ แล้วก็ distribution ขึ้นไปนะเห็นไหมว่าแบบ S&P 500เนี่ยมันก็ได้ลงไปเคลียร์ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น London Session Low นะครับอ่ะเป็น London Session Low แล้วก็เป็น accumulation นะครับ manipulation แล้วก็ distribution ขึ้นไปนะครับ เพื่อเทรดขึ้นไปหา buy side อีกครั้งหนึ่ง แล้วพอเทรดไปหา buy side อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถูกเทรดลงมา ก็คือมันกวาดสภาพคล่องเยอะมากนะครับ วันนี้กวาดตรงนี้1ที กวาด previous day high 1ที ลงมากวาด sell side 1ที แล้วก็ขึ้นไปกวาดฝั่ง buy side 1ที แล้วก็ถูกเทรดลงมา ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น move ที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนที่ราคามัน expansion ตรงเนี้ยนะครับ แต่ผมมองว่า นี่คือ move สุดท้ายแล้วนะครับ เห็นปะ มันเหมือนกับว่ามันคือการที่ราคาเนี่ยมันได้ไปเติมเต็มvolume imbalance ใน time frame 1 ชั่วโมงตรงนี้นะครับ เห็นปะ ตรงนี้นะครับ rejection มาจาก volume imbalance แล้วก็ expansion มาเลยนะครับ ซึ่ง คือณตอนนั้นเนี่ยที่ผมเทรดเนี่ยคือผมไม่ได้มองว่าราคาจะขึ้นมาถึง volume imbalance นะ เพราะว่าผมมองว่า previous day high ก็คือเป็น key level ที่น่าจะดึงราคาทุบราคาลงมาได้พอสมควรเลยแหละ แต่ว่ามันก็เออนั่นแหละนะครับ ก็โดน SL ไป Week นี้ก็เป็น week ที่ผมติดลบนะฮะแต่ว่าในเดือนนี้ก็คือยังบวกอยู่นะครับ ก็ week นี้ก็แพ้มาแล้ว2ครั้งนะครับ แต่ว่าก็ยังแพ้อยู่ในความเสี่ยงเมื่อวานก็แพ้เยอะหน่อยเพราะว่าใช้ full take profit นะครับ แต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ full take profit full ความเสี่ยงนะ ความเสี่ยงแบบเต็มจำนวน แต่ก็ นั่นแหละครับยังอยู่ในจำนวนที่คำนวณเอาไว้นะ ซึ่ง เทรดนี้ถามว่าทำได้ดีไหมหรอ ก็มีการคำนวณความเสี่ยงที่ดีแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ผิดพลาดนั่นก็คือ human error นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปจดบันทึกไว้ แล้วก็ครั้งหน้าก็จะไม่ให้ผิดพลาดอีกเนาะแต่ว่า คือจะไม่ได้แก้ไม่อยากแก้ตัวแต่ว่าจะบอกว่ามันผิดพลาดกันได้ไหมในเรื่องแบบนี้มันก็ผิดพลาดกันได้แหละนะครับ แต่ก็จะไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับอ่ะก็เทรดของวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอให้สัปดาห์นี้อย่างน้อยผมขอปิดมาเท่าทุนก็ยังดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือโฟกัสที่ process นะครับ ไม่ใช่ profit โอเค ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ